สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Buablink อีกแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้ แต่งเต็มเวอร์นะคะ เพราะว่าธีมของเราก็คือจะทำผมไปออกเดทกับชายหนุ่มนั่นเองนะคะ จริงๆก็เป็นทรงผมที่บัวคิดว่าเออบัวทำบ่อยเวลาที่แบบไปเดทกับคุณสามีอะไรแบบนี้เนาะเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะทำง่าย คือดูแบบมีความ less is more นะคะ มีความ glam เบาๆนะ แต่ทรงหลังๆก็อาจจะมีความแบบ more is more นิดนึง เอาเป็นว่าใครที่ถนัดทรงไหนก็สามารถที่จะทำตามทรงนั้นได้เลยนะคะ แต่รับรองว่าสวยเป๊ะใช้เวลาไม่นานแน่นอนค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปทำผมของบัวนะคะ ยังไงฝาก subscribe ช่องด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บัวในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ หรือจะสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะว่าอยากติดตามดูคลิปอะไรนะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ทรงแรกกันเลยค่ะ
สำหรับทรงแรกนะคะ ทรงนี้เนี่ยเป็น less is more ที่แท้ทรูค่ะ มีแค่กิ๊บเพชรเท่านั้นเองนะคะ ยิ่งถ้าใครม้วนผมเนี่ย ก็จะยิ่งทำให้ลุคนี้เนี่ยมันดูแกลมมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะติดเท่าๆกันนะคะ ข้างละสองตัวแบบนี้ค่ะ พยายามติดให้มันอยู่ในจังหวะที่เท่ากันเนาะ หรือถ้าใครคิดว่าสองตัวไม่พอ ก็ติดสามตัวไปเลยค่ะ เดี๋ยวนี้กิ๊บเพชรหาซื้อได้ง่ายมากๆนะคะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ สวยเป๊ะมาก มาถึงทรงที่สองกันแล้วนะคะ ทรงนี้เนี่ยโบจะถักเปีย Dutch Lace Braid นะคะ นั่นก็คือเปียนูนนั่นเองค่ะ แต่จะเป็นเปียนูนที่เก็บผมแค่เพียงด้านเดียวเท่านั้นนะคะ นั่นก็คือด้านหน้านั่นเอง แล้วเวลาที่ถักเนี่ยนะคะ ก็จะถักเปียเก็บเข้าไปด้านใต้อย่างนี้ค่ะ ถักไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วพอตรงช่วงที่เลยกกหูมาเนี่ย ก็ถักเป็นเปียสามธรรมดาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ดึงดึงเปียของเราให้ฟูขึ้นมานะคะ โดยที่บัวจะเน้นแค่ช่วงบนเท่านั้นนะคะ ช่วงล่างก็ไม่ต้องไปดึงอะไรมากนะคะ ข้างขวาเสร็จแล้วมาทำข้างซ้ายต่อเลยค่ะ เก็บรวบผมด้านบนขึ้นนะคะ แล้วนำเปียทั้งสองข้างมามัดรวมกันข้างหลังแบบนี้ค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อีกหนึ่งเปียที่สวยหวานมากๆเลยค่ะ มาถึงทรงที่สามกันแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นทรงที่บัวว่าหวานละมุนมากๆเลย วิธีทำนะคะ ก็รวบผมครึ่งหัวแบบนี้ค่ะ จากนั้นทวิสต์ผมแล้วใช้คลิปทองแบบนี้นะคะ หนีบเก็บผมไว้ค่ะ จริงๆแค่นี้เนี่ยก็พร้อมไปออกเดทได้แล้วนะคะ ดูสวยแบบเบาๆมากๆเลย แต่โบรู้สึกว่ามันต้องอีกนิดนึงค่ะ ก็เลยมัดหางม้าแบบนี้นะคะ จากนั้นหยิบผมช่อเล็กๆมาม้วนปิดหนังยางสีดำเอาไว้ จากนั้นก็ติดด้วยกิ๊บดำค่ะ ในส่วนถักมานะคะ บัวจะแบ่งผมออกเป็นสองส่วน แล้วก็ถักเปียก้างปลาเลยค่ะ เป็นเปีย favorite ของบัวเลยนะ วิธีการก็ง่ายมากๆค่ะ หยิบผมจากริมฝั่งด้านซ้ายนะคะ ย้ายไปที่ฝั่งขวา แล้วก็หยิบผมริมฝั่งขวานะคะ ช่อเล็กๆนะ ย้ายไปที่ฝั่งซ้ายค่ะ ทำแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ พยายามหยิบช่อผมไม่ต้องใหญ่มากนะคะ เพื่อให้เปียก้างปลาของเราเนี่ยละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะ พอทำมาถึงจุดหนึ่งนะคะ เราจะเมื่อยแขนค่ะทุกคน ให้ตลบผมเปียมาทางด้านหน้านะคะ แล้วก็ถักต่อได้เลยค่ะ จากนั้นก็ดึงเปียก้างปลาของเราให้ฟู แล้วก็มีความเมสซี่เบาๆแบบนี้นะคะ สวยมาก พอสุดปลายนะคะ ก็มัดด้วยหนังยางค่ะ จากนั้นก็เป็นขั้นตอนการตกแต่งแล้วค่ะ โบก็จะตกแต่งด้วยคลิปสีทองแบบนี้หมดเลยนะคะ เป็นธีมแบบว่าน้องหอยนะคะ แล้วก็ดอกไม้ค่ะ หรือถ้าใครไม่อยากไว้ด้านหลังนะคะ ก็สามารถที่จะหยิบผมมาเบี่ยงข้างได้เลยนะคะ แล้วก็ติดกิฟตามใจชอบได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
และนี่ก็คือทั้ง สาม ทรง สาม สไตล์นะคะ ที่เหมาะสำหรับการที่จะไปดินเนอร์ไปเดทนะคะ บอกเลยนะคะว่ามันดู glam มากๆ แล้วก็มีความแบบว่า less is more นะคะทำง่ายมากๆด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังถักเปียก้างปลาด้านหลังและยังงงๆนะคะ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนทรงสุดท้ายอันนี้นะคะ เป็นเปียสามธรรมดาก็ได้นะ แล้วก็แบบถักจากทางด้านข้างแบบนี้ แล้วก็ตกแต่งด้วยกิฟสีทองเป็นประกายแบบนี้ก็รับรองค่ะว่าสวยเป๊ะปังหรูหราหมาเห่าแน่นอนนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะโบต้องลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย